เตือนภัยมิจฉาชีพ หยุดฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะอาจจะช่วยคุณจากกลโกงมิจฉาชีพได้ ถ้าอยู่ๆก็มียอดเงินเด้งเข้ามาในบัญชีเรา และยังมีคนโทรเข้ามาให้เราโอนเงินคืนกลับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกสำคัญมาก คือห้ามทำการโอนเงินคืนเองโดยเด็ดขาด และห้ามนำยอดเงินนั้นออกไปใช้ โดยให้ยอดเงินนั้นอยู่ในบัญชีนิ่งๆก่อน จากนั้นรีบโทรไปแจ้งธนาคารเจ้าของบัญชีที่เกิดเหตุการณ์ ว่ามีรายการการโอนเงินมาผิดบัญชี พร้อมแจ้งข้อมูลเบื้องต้นของบุคคลที่อ้างว่าโอนเงินผิดมา และต้องการให้เราโอนเงินกลับไป จากนั้นธนาคารเราและธนาคารเจ้าของบัญชีต้นทางที่โอนเข้ามา จะติดต่อประสานงานกันเอง หากเป็นการโอนผิดบัญชีจริง ก็จะมีการดึงยอดเงินดังกล่าว กลับไปบัญชีต้นทาง และขั้นตอนสุดท้าย เราควรไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และป้องกันกรณีที่อาจเกิดปัญหาตามมาในภายหลังได้ค่ะ เน้นย้ำว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดคือ ห้ามโอนเงินคืนเองโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรืออาจกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในกระบวนการฟอกเงินค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้รู้เท่าทันกลโกง และไม่ตกเป็นเหยื่อ มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบ ระวังป้องกันไว้ค่ะ